ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 11:10 น.ถึง 12 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 891 กิโลเฮิรตซ์
สาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย เรื่องราวลีลาวดีได้เดินทางมาถึงตอนที่ 8 แล้ว ความเดิมตอนที่แล้ว พระเรวตะ ได้สะพายบาตรแบกกลด เดินหนีออกจากพระเชตวันเมืองสาวัตถี มุ่งหน้าบุกป่าฝ่าดง มีความตั้งใจอยู่อย่างเดียวว่าไปให้ไกลที่สุดขอบฟ้าจักรวาลโดยไม่มีจุดหมายปลายทาง ด้วยความระทมขมขื่นเจ็บช้ำน้ำใจ ด้วยคิดว่าลีลาวดี หนีไปแต่งงานกับสุวัฒนกุมาร ด้วยความเสียใจของพระหนุ่ม ในระหว่างทางเรวตะก็ได้พบเจอเหตุการณ์ผู้คนมากมาย จึงได้ทำให้มีโอกาสได้แสดงพระธรรมเทศนาเทศสอนบรรยาย กับบุคคลสถานที่ต่างๆ ก็ทำให้เกิดความรู้สึก ลืมเลือนจากลีลาวดีไปได้ จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งขณะที่เรวตะกำลังเดินอยู่ในกลางป่า ก็ได้ยินเสียงคร่ำครวญดังออกมาจากในป่า จึงหยุดยืนฟังด้วยความตั้งใจ เสียงนั้นเป็นเสียงของสตรี ที่ดังมาอย่างโหยหวนจาก ป่าข้างๆทาง ทำให้ความกรุณา ความเมตตากรุณาเกิดขึ้นในใจของเรวตะทันที นี่แหละนะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอน ให้มีความกรุณาสงสารต่อผู้อื่น และหาหนทางช่วยเหลือเมื่อพอจะช่วยเหลือได้ คิดถึงพุทธพจน์ข้อนี้แล้วจึงได้ตัดสินใจ เดินบุกป่า ตรงไปตามเสียงนั้น ภาพที่อยู่เบื้องหน้า คือหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังนั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่ข้างๆกองไฟใหญ่ เรวตะได้คาดคะเนเอาในทันทีว่า นางคงจะกำลังร้องไห้คร่ำครวญ ถึงคนรักคนใดคนหนึ่งซึ่งตายลง และในเวลานี้กำลังถูกไฟเผาอยู่บนเชิงตะกอน ดูก่อน อุบาสิกา ท่านกำลังร้องไห้คร่ำครวญถึงใคร นางเงยหน้าอันชุ่มด้วยน้ำตา มองมาที่เรวตะ แล้วก็ตอบพลางสะอื้นว่า ดิฉันกำลัง คร่ำครวญถึงลูก ดิฉันมีลูกชายอยู่คนเดียว เขาก็มาด่วนจากไปเสีย ลูกเอ๋ย เจ้าช่างไม่สงสารแม่บ้างเลย เรวตะ ได้คำตอบในทันทีทันใด ว่าหญิงชราคนนี้ กำลังคร่ำครวญในเรื่องใด เรวตะ ปล่อยให้หญิงชรานั้นร้องไห้ จนแกเหนื่อยเสียงเบาลงแล้ว เรวตะจึงได้เริ่มแสดงพระธรรมเทศนาปลอบโยนด้วยอุบายดังต่อไปนี้ ดูก่อนอุบาสิกา อาตมาจะเล่าเรื่องประหลาด ให้ฟังเรื่องหนึ่ง ถ้าท่านอยากจะฟังอาตมาเชื่อว่าเมื่อท่านได้ฟังเรื่องนี้ บางที ท่านอาจจะสบายใจขึ้นบ้าง พระคุณเจ้ามีเรื่อง จะเล่าอะไรก็เล่ามาเถิด หญิงชราตอบอย่างไม่สนใจ ยังคงนั่งสะอื้นมองดูกองไฟด้วยดวงตาอันชุ่มด้วยน้ำตา และ ตาแดงผาดจากน้ำตา ที่ร้องไห้ไม่หยุด เรวตะจึงเล่าเรื่องที่คิดขึ้นมาในขณะนั้นเดี๋ยวนั้น ว่า เมื่อวานนี้โยม ขณะที่อาตมาเดินทางมาถึง ฝั่งแม่น้ำคงคา อาตมาก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังยืนร้องไห้คร่ำครวญอยู่บนฝั่งของแม่น้ำ คล้ายกับที่ท่านกำลังร้องไห้อยู่ขณะนี้ อาตมาจึงได้ เดินตรงเข้าไปถามว่าโยม โยมร้องไห้ทำไม นางก็ตอบว่า นางมายืนตรงริมฝั่งแม่น้ำนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว นางพยายามห้ามปรามมิให้แม่น้ำไหลไปทางทิศใต้ นางทั้งปลอบโยนด้วยคำหวานบ้าง ข่มขู่บ้าง ด่าทอบ้าง แต่น้ำก็ไม่ฟังเสียง ยังคงไหลไม่หยุดหย่อน นางจึงได้เสียใจ ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในขณะนี้ อยากให้มัน ไหล ไปทางทิศเหนือมันก็ไม่ไหล ทั้งด่าทั้งว่ามันก็ยังไหลของมันอยู่อย่างนั้น ดูก่อนอุบาสิกา ถ้าท่านพบหญิงคนนั้นอย่างอาตมาเนี่ย ท่านคิดว่าหญิงคนนั้นเนี่ยเป็นบ้าหรือว่าเป็นคนดี ก็บ้านะสิเจ้าคะ พระคุณเจ้า หญิงชราตอบ มีอย่างที่ไหน แม่น้ำไหลของมันอยู่เป็นปกติ ก็ไปห้ามไม่ให้มันไหลซะอย่างนั้น เมื่อห้ามไม่ฟังแล้วก็มาร้องไห้เสียใจ ก็คนบ้าดีๆนี่เองล่ะเจ้าค่ะ เมื่อหญิงชราแก่เปิดช่องว่างเช่นนั้น เรวตะก็เริ่ม รุกทันที ถ้าหญิงคนนั้นเป็นบ้า ท่านก็เป็นบ้าเหมือนกันอ้าว ดิฉันบ้าอย่างไรล่ะเจ้าคะ หญิงแก่หันฟับมาถามด้วยความไม่พอใจในทันที เดี๋ยวก่อนโยม โยมอย่าเพิ่งโกรธ ฟังเหตุผลของอาตมาก่อน คนเราทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย ไม่มีใครสามารถห้ามความตายได้ เพราะเป็นธรรมดาของสัตว์ ของพืช ของสิ่งทั้งหลาย ว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ไม่มีสิ่งใดที่จะคงอยู่ตลอดกาลหรอกโยม เกิดมาแล้วก็ต้องตายกันเป็นไปธรรมดาของมัน เหมือนกระแสน้ำในแม่น้ำคงคา ที่มันไหล ไปไม่เคยหยุดยั้ง บุตรของท่านเกิดมาแล้วก็ต้องตายเป็นธรรมดาของเขา ท่านไม่อยากให้เขาตายเพราะความรักเขา ท่านอยากจะให้เขาอยู่กับท่านตลอดไป แต่เมื่อเขาไม่อยู่กับท่าน เขาตายจากท่านไป ท่านก็ร้องไห้คร่ำครวญ เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านก็ไม่แปลกอะไรกับผู้หญิง ที่กำลังห้ามแม่น้ำคงคาไม่ให้ไหลไป เมื่อไม่สำเร็จ ท่านก็ร้องไห้เสียใจ ฉะนั้นอาตมาจึงกล่าวว่าท่านก็เป็นบ้าเหมือนผู้หญิงคนนั้นแหละ เหตุผลของเรวตะ ทำให้หญิงชราหยุดร้องไห้ แกนั่งก้มหน้านิ่งอย่างใช้ความคิด แต่ก็สะอื้นอยู่เป็นครั้งคราว อุบาสิกา อเรวตะกล่าวต่อไป คนเราเป็นสัตว์มีเหตุผล จะทำอะไรลงไปควรคิดให้ดีเสียก่อนว่า สิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์และให้ความสุขแก่ตนแก่คนอื่นหรือไม่ ถ้าเห็นว่าทำลงไปแล้วไร้ประโยชน์ก็ไม่ควรทำ การร้องไห้คร่ำครวญถึงบุตรที่ตายไปแล้วนี้ ท่านได้ประโยชน์สุขอะไรบ้าง อาตมาไม่เห็นได้อะไรจากการร้องไห้คร่ำครวญถึงบุตรที่ตายไปเลย ถึงท่านจะร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด ลูกของท่านก็ไม่กลับคืนมา ไม่มีใครเอาแก้วแหวนเงินทองมาให้ท่านเพราะการร้องไห้นี้ ท่านต้องเสียน้ำตา ท่านต้องเสียใจ เสียสุขภาพ การร้องไห้คร่ำครวญมีแต่ทางเสียอย่างเดียว ไม่มีทางได้เลยแม้แต่น้อย เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ถ้าคนเรายังขืนทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์อยู่เช่นนี้ จะชื่อว่าเป็นผู้ที่มีเหตุผลได้อย่างไร คุณโยม ข้าแต่พระคุณเจ้า หญิงชรากล่าวด้วยเสียงที่เริ่มแจ่มใสเป็นปกติ คำพูดของท่าน ช่างบรรเทาความโศกในใจของโยมลงได้เป็นอย่างดีทีเดียว เป็นพระคุณอย่างล้นเหลือ ที่ท่านช่วยให้แสงสว่างแก่อีฉัน แต่สำหรับบุตรคนนี้อีฉันก็รักเขาเหลือเกิน เมื่อเขาจากไปจึงสุดวิสัยที่จะหักห้ามความโศกไว้ได้ ดูก่อนอุบาสิกา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ความโศกย่อมเกิดจากความรักที่ไม่สมหวัง ไม่สมปรารถนา รักมากก็โศกมาก รักน้อยก็โศกน้อย ถ้าไม่รักเลยก็ไม่เศร้าโศกเลย บุตรคนอื่นตายวันละหลายหลายคน ท่านก็ยังรู้สึกเฉยๆ เพราะท่านไม่มีความรักในเขาเลย ถ้าญาติห่างๆของท่านตายลง ท่านอาจจะเศร้าโศกบ้าง เพราะมีความรักในเขาบ้าง เมื่อบุตรชายของท่านตายลง ท่านเศร้าโศกเป็นที่สุด เพราะท่านรักเขามากที่สุด เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงสอนไม่ให้ยึดถือในอะไรอะไรมากจนเกินไป มิให้ถลำตัวเข้าไปหลงจนรัก หรือที่เรียกว่ารักจนหลง มิให้ความหวัง แน่วแน่ในสิ่งใด ไม่ต้องตั้งความหวังใดๆทั้งสิ้น โดยเฉพาะกับคน เพราะเมื่อผิดหวังมันจะเกิดความทุกข์ ท่านจะตั้งความหวังลงไปก็ได้ แต่ก็ต้องเตรียมตัวไว้ให้พร้อมสำหรับการเผชิญผล ทั้งสองของมัน คือความสมหวังความผิดหวัง งานทุกอย่าง ก็มีคติเป็นสอง คือความสำเร็จกับความล้มเหลว กีฬาทุกอย่างมีผลเป็นสอง คือไม่แพ้ก็ชนะ ถ้ารักจะเล่นกีฬา ต้องยินดีรับทั้งสองอย่าง ชีวิตนี้ มีรสอยู่สองอย่าง คือรสหวานกับรสขม เราต้องพร้อม ที่จะรับทั้งสองอย่าง ไม่มีใคร ได้รับแต่รสหวานอย่างเดียวตลอดทั้งชีวิต หรือ รสขมอย่างเดียวตลอดทั้งชีวิต ต้องได้รับทั้งสองอย่าง คลุกเคล้าสลับกันไป ต้องหมั่นพินิจพิจารณาให้เห็นสภาพตามความเป็นจริงในข้อนี้ และเตรียมตนไว้ให้พร้อม ผู้ไม่เตรียมตัวไว้พร้อม เมื่อประสบรสหวานของชีวิตย่อมเป็นบ้าเพราะดีใจ เมื่อประสบรสขมก็เป็นบ้าเพราะเสียใจ ผู้เตรียมตัวไว้ย่อมยิ้มเสมอในคราวสุขทั้งคราวทุกข์ ทั้งในสมหวังและผิดหวัง ใจของเขาเข้มแข็งมั่นคงดุจขุนเขาหิมาลัย อันไม่รู้จักหวั่นไหวเพราะลม อันโหมพัดพาจากทิศทั้งสี่ ดูก่อนอุบาสิกา ธรรมดาคนเรา เมื่อรักกันก็ย่อมปรารถนาดีต่อกัน เมื่อชังกันย่อมมุ่งร้ายต่อกัน ท่านรักบุตรของท่านและปรารถนาดีต่อบุตรของท่านมิใช่หรือ ถูกแล้วเจ้าค่ะพระคุณเจ้า ดิฉัน รักเขายิ่งกว่าตัวเองเสียอีก ถ้ามีวิธีใดที่จะทำให้เขามีความสุขได้ ดิฉันจะทำสุดความสามารถทีเดียว แต่เวลานี้เขาตายไปเสียแล้ว ดิฉันจะช่วยเขาอย่างไร ดูก่อนอุบาสิกา มีทางช่วยอยู่ทางหนึ่ง คือการอุทิศส่วนกุศลให้กับเขา ท่านจงให้ทานแก่ปฏิคาหกผู้สมควรแก่ทาน หรือตั้งใจรักษาศีลในวันอุโบสถ หรือกระทำคุณงามความดีอย่างอื่นๆ แล้วตั้งใจแผ่ส่วนบุญให้กับบุตรของท่าน เมื่อเขาได้รับแล้ว ก็มีความสุขสมความปรารถนาของท่าน ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันไม่เข้าใจในคำพูดของท่าน บุตรดิฉันตายไปแล้ว จะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ ท่านอาจจะไม่ทราบ เรวตะแย้ง แต่บุตรของท่าน ย่อมทราบเสมอว่าท่านอยู่ที่ไหน สมมุติว่าวันหนึ่ง ท่านหนีไปเสียจากหมู่บ้านของท่าน โดยไม่บอกให้ใครล่วงรู้ สามีของท่านย่อมไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหน แต่ตัวท่านเองแม้จะไปอยู่ที่ไหนไกลสักเท่าไหร่ก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าสามีของท่านอยู่ที่บ้านนั้นใช่หรือไม่ หญิงชรารับรอง แต่ก็ยังตั้งข้อสงสัยต่อไป ถ้าสมมติว่า ดิฉันต้องการจะส่งอาหารให้กับบุตรจะทำอย่างไร ท่านก็ให้อาหารเป็นทานแก่ยาจก วณิพก หรือสมณพราหมณ์ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ หญิงชราอุทานด้วยความสงสัย เมื่อดิฉันเอาอาหารไปถวายแก่สมณพราหมณ์ ท่านก็บริโภคไปหมดสิ้น แล้วอาหารจะถึงบุตรของฉันได้อย่างไรเจ้าคะ อาตมามิได้กล่าวว่าอาหารนั้นจะลอยไปยังบุตรของท่าน ตามความจริง ไม่มีวัตถุสิ่งใดไปยังบุตรของท่านได้ เพราะเขาได้จากโลกนี้ไปอยู่อีกโลกหนึ่ง ซึ่งเป็นโลกแห่งจิตวิญญาณ เป็นโลกที่ละเอียด เป็นโลกอันเป็นทิพย์ จนไม่สามารถรับเอาวัตถุสิ่งของข้าวของหยาบๆ เช่นอาหารของมนุษย์ เพราะฉะนั้น อาหารและวัตถุอื่นๆไม่สามารถจะสำเร็จประโยชน์แก่บุตรของท่านได้โดยตรง การที่อาตมาแนะให้ท่านเอาอาหารไปถวายแก่สมณะก็เพื่อให้อาหารนั้น กลายเป็นทิพย์ คือบุญกุศล ซึ่งชีวิตอันละเอียดชีวิตอันเป็นทิพย์ ของบุตรท่านอาจจะได้รับ จริงอยู่เมื่อท่านเอาอาหารไปถวายพระ ท่านก็บริโภคหมดไปแต่เบื้องหลังของการถวายการบริโภคการหมดไปนั้นมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความดีและบุญกุศล แล้วท่านก็อุทิศกุศลนี้แหละ ไปยังบุตรของท่าน หมายความว่าบุตรของท่าน เป็นวิญญาณเป็นกายละเอียดไม่สามารถรับวัตถุข้าวของสิ่งของได้ ท่านก็เอาวัตถุสิ่งของเหล่านี้เนี่ย ไปทำให้กลายอันเป็นทิพย์ กลายเป็นความสุขกลายเป็นพลังงาน อาตมาจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ สมมติว่าบุตรของท่านไปตกทุกข์ได้ยากอยู่เมืองไกล ท่านสงสารเขาปรารถนาจะส่งเรือนไปให้เขาสักหลังหนึ่ง ท่านจะส่งเรือนไปให้เขาก็ย่อมทำไม่ได้ ทางที่ดีท่านควรขายเรือนนั้นเสียแล้วเอาเงินซึ่งเป็นของที่ละเอียดและเบากว่าเนี่ยส่งให้เขาได้ เมื่อเขาได้รับเงินจากท่าน เขาอาจจะนำไปซื้อบ้านซื้อเรือนตามความประสงค์ของเขา เรือนก็เปรียบเสมือนกับข้าวปลาอาหารวัตถุสิ่งของที่ท่านใช้ทำบุญนั่นแหละ การขายเรือนก็คือการนำเอาวัตถุสิ่งของนั้นไปถวายแก่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล เงินที่ท่านได้จากการขายบ้านเรือนก็คือบุญกุศลที่ได้รับจากการทำบุญนั่นแหละ บุญกุศลนี้แหละ ที่ท่านอาจจะส่งไปให้บุตรของท่านได้ เพราะบุญกุศลเป็นของละเอียดไม่มีตัวไม่มีตน เช่นเดียวกับวิญญาณอันละเอียดในบุตรของท่าน หญิงชราเริ่มเข้าใจบ้างแล้ว แต่ก็ยังสงสัยอยู่บ้าง ขอถามหน่อยว่า การส่งเงินทองไปให้บุคคลผู้ยังมีชีวิตอยู่นั้น ชีวิตตามปกติก็มักจะมีคนนำไปให้ เพราะเงินทองก็เป็นของมีตัวมีตน แต่บุญกุศลนี่แหละ ท่านเจ้าคะ บุญกุศลเป็นของไม่มีตัวไม่มีตน เราจะส่งไปให้กันได้อย่างไร ใครเป็นผู้นำไปให้ แก่ผู้ที่เราประสงค์จะทำบุญไปให้ เพราะบุญกุศลไม่มีตัวไม่มีตน ทำไปแล้วไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ วิธีการส่งไปยังไงแล้วใครเป็นผู้นำส่งไป อุบาสิกา การอุทิศกุศลให้แก่ผู้ตายนั้นตามสภาพความเป็นจริงแล้ว ไม่มีอะไรไป ไม่มีอะไรมา ไม่มีคนนำไป อาตมาเปรียบการส่งเงิน เพียงเพื่อให้เป็นที่เข้าใจง่ายเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ บุญกุศลไปถึงผู้ตายได้อย่างไร อาตมาจะอธิบายเปรียบเทียบให้ฟัง สมมุติว่าท่านส่งบุตรชายของท่าน ไปอยู่ในสำนักทิสาปาโมกข์แห่งเมืองตักกศิลา เพื่อให้ศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยา ท่านรักลูกชายท่านมาก เป็นห่วงคิดถึงเขามาก เอาใจจดจ่อคอยฟังข่าวคราวของเขาทุกวัน ต่อมาท่านก็ได้ยินข่าวว่าบุตรของท่านแทนที่จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน กลับไปประพฤติเสียหายโดยประการต่างๆ จนอาจารย์ขับออกจากสำนัก เมื่อท่านได้ยินข่าวเช่นนี้ ท่านรู้สึกอย่างไร เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ดิฉันจะเป็นทุกข์มากทีเดียว หญิงชราตอบ ดูก่อนอุบาสิกา อะไรเล่าที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์ ก็ความประพฤติชั่วของบุตรนั่นเอง ที่ทำให้อีฉันเป็นทุกข์ ทีนี้สมมุติว่าต่อมาท่านได้ทราบข่าวใหม่ว่าบุตรชายของท่าน ได้กลับตัวกลับใจได้แล้ว เข้าไปหาอาจารย์ ขอประทานอภัยโทษ แล้วตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ประพฤติชอบจนเป็นที่รักของครูอาจารย์และเพื่อน ใครๆก็พากันยกย่องชื่นชมว่าบุตรของท่านเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เมื่อท่านทราบข่าวเช่นนี้ท่านจะรู้สึกอย่างไร เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็เป็นสุขดิเจ้าคะ อะไรที่ทำให้ท่านเป็นสุข ก็การที่บุตรชายของอีฉันกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนี่แหละ ที่ทำให้อีฉันเป็นสุข ดูก่อนอุบาสิกา การกระทำดีหรือกระทำชั่วแห่งบุตรชายของท่านที่อยู่ห่างไกลถึงเมืองตกศิลา สามารถให้สุขและทุกข์แก่ท่านฉันใด การทำความดีความชั่วของท่านในโลกนี้ ก็ให้สุขให้ทุกข์แก่บุตรของท่านที่อยู่โลกอื่นเช่นกัน ถ้าท่านคิดถึงบุตรชายของท่านที่ตายไป ปรารถนาให้เขามีความสุข ก็จงทำแต่ความดี แล้วตั้งใจอุทิศกุศลให้กับเขา ตั้งใจอุทิศถึงเขาเป็นพิธีการ แสดงว่าท่านยังเป็นห่วงคิดถึงเขาอยู่ ยังถือเขาเป็นลูกเป็นเต้าอยู่ ความจริงเพียงแต่ท่านความดีเท่านั้นเขาก็เป็นสุขพอแล้ว แต่ถ้าเขาได้ทราบว่าท่านทำความดีเพื่อเขาโดยเฉพาะ เขาก็จะดีใจและรู้สึกมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านได้ให้แสงสว่างอันยิ่งใหญ่แก่อีฉันโดยแท้ ท่านเป็นผู้ที่ชี้ทางแก่อีฉัน ผู้กำลังหลงทาง ท่านเป็นผู้ฉุดอีฉันขึ้นจากความไม่รู้ ฉุดอีฉันขึ้นจากโคลนตมแห่งความไม่รู้ ความเศร้าโศก อีฉันจะปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อีฉันไม่มีสิ่งใดจะบูชาคุณของท่าน นอกจากของเล็กๆน้อยๆ ว่าแล้วหญิงชราก็แก้ห่อผ้าออกหยิบเอาเครื่องประดับกาย ที่ทำด้วยทองจำนวนหนึ่งส่งมาถวายยังเรวตะภิกษุ พลางกล่าวว่าเครื่องประดับเหล่านี้มีค่ามาก อีฉันเก็บไว้ตั้งใจจะเอาให้เป็นมรดกแก่ลูกชาย แต่เมื่อเขาตายเสียแล้ว อีฉันก็จะขอถวายพระคุณเจ้า ขอได้โปรดรับไว้เถิด ดูก่อนอุบาสิกา อาตมาเป็นสมณะผู้สละแล้วซึ่งโลกียทรัพย์ทั้งหลาย อาตมาไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากอาหารพอเลี้ยงกายไปวันๆ และผ้าพอปกปิดร่างกายเท่านั้น ฉะนั้นอาตมาจึงไม่สามารถจะรับของท่านได้ เก็บไว้เสียเถิด หญิงชราไม่ฟังเสียง พยายามคะยั้นคะยอให้รับให้ได้ อีฉันได้ตัดสินใจแล้วที่จะถวายสิ่งของเหล่านี้แก่ท่าน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ลูกชายของอีฉัน ถ้าไม่เห็นแก่อีฉันก็เห็นแก่ลูกชายของอีฉันด้วยเถิดนะเจ้าคะ ถ้าอย่างนั้นก็วางลงบนพื้นต่อหน้าอาตมา หญิงชราก็ยกสิ่งของนั้นเหนือศีรษะอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ลูกชายว่าบุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในวันนี้ ขอจงสำเร็จแก่บุตรของอีฉันอันมีนามว่า ก็ได้กล่าวแล้วก็วางลงตามคำสั่ง เป็นอันว่าอาตมารับทานของท่านแล้ว บุญกุศลอันเป็นส่วนทานามัยเกิดขึ้นแก่ท่านแล้ว จงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นถึงบุตรชายของท่านเถิด ดูก่อนอุบาสิกา เนื่องจากทองจำนวนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับอาตมา เพราะฉะนั้นอาตมาขอให้ทานคืนแก่ท่าน และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ถึงบุตรชายของท่านด้วยเช่นกัน เมื่อเทศนาสั่งสอนหญิงชราจนเวลาบ่ายคล้อยแล้ว เรวตะก็ได้เดินทางต่อไป เรื่องราวในระหว่างทางที่เป็นข้ออรรถข้อธรรมเกิดขึ้นกับเรวตะภิกษุนี่เข้มข้นเหลือเกิน น่าติดตาม ข้ออรรถข้อธรรมที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเราท่านท่านทั้งหลายโดยเฉพาะความสูญเสีย โดยเฉพาะการสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รัก เมื่อรักมากก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีความเศร้าโศกเสียใจ ระทมขมขื่น ตรอมตรม จนบางครั้งหลายท่านออกจากความรู้สึกออกจากอารมณ์แห่งความสูญเสียนั้นไม่ได้เลย บางทีไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นคู่สามีภรรยา หลายต่อหลายครั้งเมื่อเวลาผ่านนานไป บางคนก็ยังจมปลักอยู่ในความเศร้าโศก เสมือนกับคนที่ไปยืนร้องห่มร้องไห้ ให้แม่น้ำเจ้าพระยานั้นไหลหวนกลับคืน ทั้งที่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวข้ออรรถข้อธรรม ในการเดินทางของเรวตะภิกษุนั้น ช่างเป็นข้ออรรถข้อธรรมที่ ทำให้เรานั้นได้สัมผัสระลึกนึกถึงแล้วน้อมมาพินิจพิจารณาก็จะเกิดประโยชน์แก่ตัวแก่ตนสำหรับท่านที่ติดตามทั้งหลาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นในการเดินทางของเรวตะ จะไปเจอกับใครอะไรอย่างไรนั้นก็โปรดติดตามในตอนต่อไปขอเจริญพร